กำลังหาเรื่องหาราวเอาลง YouTube เราก็เลย ตามเก็บคำพูดเนี่ยอย่างผมเจอครูบาอาจารย์นักพูดนะอย่างพลเรือ พลอากาศตรีสุรินทร์คุ้มจันทร์เนี่ยที่เป็นกฐินก็พูดระดับ ในลำดับ5อันดับต้นๆของไทยเนี่ยเขาอยู่
เออ
อนุศาสนาจารย์เนี่ยสายทหาร
แล้วเห็นมาหาเอาของ
ครับ
อาจารย์ที่อยู่เชียงใหม่อะที่เอาไป
นเรศจิตรักษ์
เออนั่นแหละเออน่ะโอ้แสดงว่ามหานี่มีความสนใจมากเลย
อันนี้รู้จักเจอคือได้เจอเขาไงท่าน
เออเออ
นเรศจิตรักษ์นี่ ก็เจอตัวท่านโดยจริงอ่ะทำมาในงาน คือถ้าผมเป็นพยาก็จริงแล้วเป็นงานศพที่วัดก็จริงแต่ครูบาอาจารย์มาผมบันทึกทุกครั้งเลย อย่างเงี้ยจะเจอคือเราชอบ ฟังลีลาการพูด มันมาจากความรักก่อนนะที่ชอบฟังเขาก่อนยังตอนแรกไม่ได้พูดอ่ะผมเป็นคนพูดเร็ว
เออเออ อืม
เร็วแล้วฟังมันไม่ชัดตอนหลังพยายาม ดูตัวเองทุกครั้งพบข้อบกพร่องตัวเองทุกครั้งผมอ่ะจริงแต่คนอื่นไม่รู้อ่ะบางทีเราโอ้คำบางอย่างบางคำมันพูดผิดไปเราก็พยายามเลี่ยงบางคำเช่นพระราชพิธีเกี่ยวกับหลวงหลวงอะไรเงี้ย
อืม เนี่ยพอพูดมอง
เออเออ
การพูดเลยบางทีรีบมันขัดมันดูพูดเมื่อกี้น่ะ
เออเออ
รีบมันขัดเพราะเรามันไม่ได้เรียนหนังสือด้วยพอมานี่ปั๊บรีบมันขัดเลย
ครับ ครับ
เรามันไม่คล่องคอ เราไม่คล่องคอ
แต่ความจำดีก็มาดูองค์กร ความจำดีบางทีมันอย่างเงี้ยถ้า เราอัดไปเรื่อยๆมันจำไม่ได้นะ มันต้องท่องมานานๆตอนเป็นเณรเป็นพระท่องมามัน มาปุ๊บมันก็ได้จังหวะลงพอดีเลย
เนี่ยลุงมันมาแก่ไปมาท่องตอนแก่มันไม่จำ
<laughs> ยิ่งได้ยิ่งแจ๋วเลย
มันไม่จำเลย
ครับผม
มันเกินวัย
อืม
มันเกินวัยแล้วก็พอเรียนไปพอเริ่มจะได้บางก็หมดเวลาทำงานแล้ว
ครับ
สังขารไม่ให้แล้ว
อืม
เนี่ยว่าจะไป
ครับ
งานพัดเนี่ยจะไปยืนไหวหรือเปล่า9 วัน 9คืน
พัดที่ไหนฮะ
ที่จังหวัดตราด
อ๋อเหรอฮะ
9 วัน 9 คืน เดี๋ยวตรุษจีนเนี่ย
แต่ว่าดูเหมือน สำหรับผู้ใหญ่รู้จักลุง
เออ
ฟังหลายคนอยู่นะเห็นอบตได้ว่า <laughs> วันนั้นโพสลงไปปุ๊บอ้าวว่าแล้วหายไปไหนเขาคอมเมนต์มานะ
เออ
แล้วไปเดี๋ยวพอลงภาคเราผมแท็กลงภาคลงภาคไปไง
เออ
ว่าแล้วหายไปไหนไม่เห็นหลายวันนะ
เออเออเออ
<laughs> ไปอยู่ที่จันทร์
เออ
<laughs> เออ
ก็ว่าเราเป็นวิยาพอวัดเราก็ทอดกฐินเหมือนกันไงวันนั้นอ่ะ
อ๋อ อ๋อใช่ไหมฮะแล้วฮะอ้าวอ๋อครับเราแตกเลย
มันตรงกัน เออเขาก็เลยหายไปไหนเขามาใครมาก็ต้อง นี่ละเพราะที่วัดอ่ะใครมาเราต้องเดินยกมือไหว้กันหมดทุกคนเลย
อ๋อครับผม ครับ
ใครมาในวัดเรานะเราต้องเดินยกมือไหว้หมดทุกคนเลย
ครับ อ๋อทุกวันนี้เป็นไวยาวัจกรด้วยเหรอฮะวัดนะวัดอะไรฮะ
เออเป็นวิยาวัดอยู่ วัดพ่อที่อยู่เนี่ย
อ๋อ ที่เขาสมิง
เขาจะมี
เขาสมิงอ๋อเขาสมิงอ๋อ
ก็ใครเข้ามาทำบุญเราต้องเดินไปทักทายไปยกมือไหว้กันหมดทุกคน
ดี จริง หน้าที่ของพยายามมีหน้าที่อย่างที่จะต้องพูดเหมือนกัน
เออ
จะไปเฉยไม่ได้บางอย่างมันก็ต้องสื่อสารไง ต้องพูดต้อง
แต่การพูดเราจะให้คนอื่นพูดนะถึงวันบุญนะเราจะเดินทักทาย
ทักทายอ๋อ
ขอบคุณขอบใจ
ขอบคุณครับครับครับ
เราจะไม่ขอบคุณเฉพาะใหม่เราก็ไปขอบคุณถึงตัวเลย
เอง เดินไปหาเลยอ๋อ อะไรกว่าธรรมสักกัจฉะใกล้ๆกันเลยเนาะสนทนากันอะไรกัน
พอวันนั้นมันไม่มีเราปั๊บเขาก็นึกแล้วว่าไปไหนทำไมไม่มาอะไรเงี้ย
อืม อ๋อยังว่าอยู่ความลับแตกเลยเพิ่งแท็กไป <laughs> ก็ว่า
ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราก็มางานสำคัญเหมือนกันอันนี้ก็สำคัญนี่ก็สำคัญเหมือนกัน
งานสำคัญเหมือนกันครับ อืม
ทานข้าวกันยังครับ
<laughs> ครับผม
มาจากไหนกันครับเนี่ย
จันทบุรีครับผมญาติ ฮะ ได้มาเดี๋ยวถ่ายให้ ครับผม